โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คือหูหนังทุกช่องทางอยู่พี่เจตคือหูหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรกสามคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงไบรตันอันดับสิบสองจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันอันดับสิบไบรตันสามสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฟูแล่มมาหนึ่งต่อสองนะครับวีเฟอร์กับกรูได้ยังเจ็บตัวหลักก็บาลาบาอายารีมินเตมิโตมะดานี่เวลเบกนะครับเจอกับเอเวอร์ตันสามสิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสเปอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับแจ็คกิลิชยังเจ็บตัวหลักก็เจมส์การ์ดเนอร์เบโตอิมันอินดีไอครับแล้วก็เทียโนแบรี่นะครับเจอกันนัดแรกเป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองไบรตันเป็นต่อแม่จริงๆภาพรวมสูสีนะครับแต่ว่าไบรตันในบ้านค่อนข้างดุดันครับพี่เจตมองว่าเอเวอร์ตันอาจจะเหนียวแน่นแต่ว่าขาดกิลิชตัวทีเด็ดในแดนบนนี่น่าวัดใจไบรตันในบ้านดุดันนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูคู่นี้เชียร์ไบรตันครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับสิบสามวูฟมีแปดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้มาศูนย์ต่อสองนะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็เชลโกเมสอันเดรมาติอุสมาเน่ข้างหน้าจอห์นอาริอัสกับควางฮีชานนะครับเจอกับบอร์นมัธ อยู่อันดับสิบสามมีสามสิบแต้มเกมล่าสุดเซอร์ไพรส์เลยครับเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลมา สามสอง แต่ว่าปัญหาคือจัสตินไคลเวิร์ดมาคัสทาเวเนียดาวิดบุ๊กพวกนี้เจ็บนะครับตัวหลักๆก็พวกลุยส์คุกแนวรุกอามินอัตลี่เอนิจูเลียกรูปีแล้วก็เอวานิวซอนนะครับเจอกันนัดแรกเป็นบอลหมัดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองบอลหมัดยังบุกมาเหลื่อมนิดๆแต่พี่เจตบอกเลยครับไม่ง่ายสำหรับบอลหมัดวูฟนี่ห้านัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวและเป็นการแพ้ซิตี้แบบเข้าใจได้ด้วยนะครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจวูฟในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดูลอนดอนดาร์บี้เชลซีอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมอันดับสิบแปดเชลซีสามสิบเจ็ดแต้มหลังจากบุกชนะพาเลซ สามหนึ่ง กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกก็บุกไปชนะนาโปลีมา สามสอง นะครับเข้ารอบด้วยกันเป็นแปดอันดับแรกด้วยตัวหลักๆก็เอนโซไกโซอาไกเซโดนะครับเปโดเนโตชูอัลเปโดโคพาเมอร์เนี่ยน่าจะกลับมานะครับในขณะที่เวสต์แฮมยี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา สามหนึ่ง นะครับเป็นการชนะสองนัดติดทีมก็ปล่อยลูคัสปาเกต้าไปแต่ก็ไปดึงอาดามาเตาเร่มานะครับแถมเผลอๆจะได้ลุ้นลงเลยครับไหนจะมีตัวใหม่อย่างปาโบรมีตาตี้กัสเตยานอสแล้วก็รวมไปถึงตัวเก่าอย่างจอร์ดโบเว่นก็ยังอยู่นะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเป็นเชลซีที่บุกถล่ม ห้าหนึ่ง ก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อนะครับแม่เวสต์แฮมชนะมาสองเกมติดก็จริงแต่ว่าไม่ง่ายในการบุกมาเยือนเชลซีนะครับเชลซีเริ่มเครื่องติดเลียมโรซิเนียมาทำแล้วดูใช้ได้ครับหน้าวัดใจเชลซีในบ้านนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่ไบรตันวูฟและเชลซีสามทีมเจ้าบ้านครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย